สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ <coughs> ในทุกปัญหาสถานะของความรักให้ Channel นี้คลี่คลายใจให้คุณนะคะ สำหรับวันนี้นะคะอาจารย์แพทจะมาดูดวง ความรักแต่เป็นความรักตามวันเกิดทั้ง 7 วันเกิดนะคะ เราจะมาดูว่าความรักของคนแต่ละวันเนี่ยในเดือนเมษายน 2564 จะเป็นเช่นไร เพื่อคุณจะได้เอาไปปรับตั้งรับ หรือปรับใช้ได้นะคะในเดือนเมษายนนี้นะคะ อาจารย์แพทจะอัดคลิปให้ได้วันละ1คลิปเท่านั้น สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ในเดือนเมษายนไพ่ถูกเปิดไว้หมดแล้วนะคะ เป็นเรื่องราวความรักตั้งแต่คนมีคู่ คนมีประเด็นและคนโสดในวันอาทิตย์ ขอบอกก่อนนะคะว่าพลังงานที่ดูให้มันเป็นพลังงานโดยรวม ซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เพราะว่ามันเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีสิ่งไหนที่ดีได้เกิดประโยชน์ คุณก็นำไปปรับใช้ แต่ถ้าสิ่งไหนฟังแล้ว มัน ทำให้คุณรู้สึกขุ่นมัวหรือไม่แฮปปี้ทิ้งมันไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปอิน ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แบบตรงๆเลย ตรงประเด็น ตัวคุณเลย ขอให้แอดไลน์มา แล้วก็มาพูดคุยดูดวงส่วนตัวดีกว่านะคะ ซึ่งอาจารย์แพท จะมีรายละเอียดแปะไว้ให้ใน description ของช่องอยู่แล้วนะคะ ว่าดูดวงด้วยไพ่ทาโร่เริ่มต้นด้วยราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ลองเข้าไปดูในเกี่ยวกับนะคะ about channel นะคะ ก็จะมีรายละเอียดทิ้งไว้ให้นั่นเองค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ จาก คนวันอาทิตย์นะคะ ในสถานะของคนมีคู่ก่อนละกันนะคะ อาจารย์แพทเปิดไพ่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ คนมีคู่ใบแรกเริ่มต้นออกมาเป็น Eight of Autumn พลังงาน ของคนวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความ มั่นคงในจิตใจมากขึ้นนะคะ อาจจะ มุ่งไปในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะ มีความคิดมีไอเดียที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ย พลังงานของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณมุ่งไปข้างหน้า แล้วก็ เสาะหาหรือว่า โฟกัสไปที่เรื่องของการเงิน การลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆนั่นเอง แต่ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณเนี่ยนะมักจะได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างนะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนเมษายนนี้คนวันอาทิตย์มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์เพราะว่ามีใคร มีใครหลายๆคนให้ความ สนอกสนใจคุณไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือมีความเมตตาเพราะไพ่ Eight of Summer นี่ก็เหมือนกับไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้พลังงานของคุณเนี่ยมันเหมือนกับได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างมันก็เลยได้นำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะในใจคุณเนี่ยเกี่ยวเรื่องของความรักเนี่ยมันก็ยังมีความรู้สึกที่แบบว่าน้อยอกน้อยใจมีความรู้สึกที่มันแบบ อารมณ์ที่มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลามันยังไม่ได้แบบ stable สักเท่าไหร่มันยังไม่มั่นคงเท่าไหร่ในแง่ของความรักนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย โดยรวมแล้วอ่ะในเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะพยายามวางเฉยกับมัน นะคะสำหรับคนมีคู่นะวางเฉยกับเรื่องของความรัก แล้วก็เอาใจไปโฟกัสเรื่องของการงานเรื่องของการเงินนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกเหมือนกับไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวเพราะเวลาที่เราอยู่แล้วแบบเราคิดมากถ้าเราไม่ทำงานหรือเราอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ยเราก็จะพยายาม นอยอ่ะรอบชอบนอยอ่ะนะนอยแล้วก็น้อยอกน้อยใจอะไรประมาณนั้นน่ะเนี่ยพอไพ่สี่ดาบมันขึ้นมานะคะเนี่ย โอเคทีนี้พลังงานของ คนที่เป็นคู่คุณล่ะนะคะ Queen of Cup ขึ้นมาค่ะ Queen of Cup Seven of Cup รู้สึกว่าคู่ของคุณนะตอนนี้นะเขาก็มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่อนลงนะคะ มีความรู้สึกอ่อนลงมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอ่อนโยนมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนกับ เขาเริ่มที่จะ มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะแต่ถ้าถามไว้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มีกับคุณเนี่ย เป็นยังไงก็ถือว่าเป็นความรัก ที่ยังถือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กับคนวันอาทิตย์อย่างหนักแน่นอยู่เพราะไพ่ Four of Wands มันขึ้นมานะคะนั่นคือไพ่สี่ไม้เท้านั่นเองนะคะขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งของความรู้สึกของเขาสิ่งที่อยู่ภายในใจของเขาเขาก็ยังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสุขของคนในครอบครัวอยู่นะคะถึงแม้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเขาก็น่าจะมีเหมือนกับว่ามีคนนู้นคนนี้แวะเวียนเข้ามาหรือเป็นลักษณะเหมือนกับว่า คนนู้นลากไปเข้ากลุ่มคนนี้ลากไปเข้ากลุ่มคือสังคมเยอะมากไปหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งจริงๆคู่ของคุณเนี่ยคนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นประมาณว่าไม่ค่อยกล้าปฏิเสธคนอื่นเวลาใครพาไปไหนก็เอออไปด้วยด้วยความที่เขาเป็นพลังงานของควีนถ้วยไง ปฏิเสธไม่เป็น ใครที่แบบว่า เกรงใจอ่ะออกลูกเกรงใจคนนู้นคนนี้อ่ะนะคะก็ต้องไปตามสังคมที่ลากเข้าไปมันก็เลยทำให้คนวันอาทิตย์เกิดความรู้สึกแบบนี้ไง น้อยอกน้อยใจเนี่ยเกิดความรู้สึกแบบทำไมไม่อยากไม่มีเวลามาอยู่ใกล้กันนะเวลาแบบ ว่างๆแทนที่จะอยู่ด้วยกันเพื่อนลากไปนู่นลากไปนี่ก็ไปอีกละไปแบบเสียไม่ได้มันก็เลยทำให้คุณเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจประมาณนั้นแต่ถามว่าความรู้สึกภายในใจเขาเป็นยังไงเขาก็ยังรักครอบครัวอยู่แหละคนวันอาทิตย์ ยังรักครอบครัวอยู่แต่ด้วยความที่เหมือนกับว่าเรื่องการงานผลประโยชน์ ของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาจะต้องโฟกัสด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่หุ้นส่วนหรือเพื่อนฝูงชวนเขาเพื่อที่จะ ให้ไปช่วยทำอะไรหน่อยเขาก็เหมือนออกในแนวเสียไม่ได้ก็จะต้องไปนะคะก็จะต้องไปเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เดี๋ยว อะไรอะสานสัมพันธ์ทางบ้านเนี่ยค่อยมาสานทีหลังเอาเรื่องงานไว้ก่อนเอาเรื่องธุรกิจไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะแต่คนวันอาทิตย์ก็มักจะน้อยอกน้อยใจเพราะกลัวว่าเขาลับหายไปเอ๊ะเขาจะไปซุกซนหรือจะไปนู่นนี่นั่นที่ไหนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะแต่มองแล้วก็คือใจเขาก็ยังคงคิดถึงครอบครัวอยู่แล้วก็พยายามที่จะ ทำอะไรเพื่อให้มันชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะพยายามที่จะ ให้ความมั่นคงให้ความชัดเจนกับ ครอบครัวเป็นหลักนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่า เอาคำหรือพลังงานของความรักของคุณทั้งคู่นะคะในเดือนเมษายนนี้เป็นเช่นไร อาจารย์แพทใช้ไพ่ Uranus Planet นะคะเอามา เคลียร์ให้นะคะว่าพลังงานความรักของคุณทั้งคู่เป็นเช่นไร ไพ่โครโนสขึ้นมาใบแรกเลยนะคะโอ้ไพ่การเงินเห็นไหม พวกคุณสองคนนะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะดู ไม่ค่อยหวานแหววนิดนึงนะแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สตรองและก็มั่นคงหนักแน่นทีเดียวนะคะ ให้ความสำคัญกับใครรู้ไหมกับลูกๆและเด็กๆเท่านั้นนะคะ กับคนในครอบครัวเห็นป่ะพลังงานออกมาในแนวทางที่ดีหมดเลย 1 2 3 4 5 ใบนี้ก็เกี่ยวพันกับการเงินนะคะลูกหลานนะคะความก้าวหน้าบริวารและครอบครัวนะคะความเป็นปึกแผ่นมั่นคงเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของคนที่มีคู่นะคะในเดือนเมษายนนี้เป็นไปในทิศทางที่ราบรื่นแล้วก็ราบเรียบดีไม่ได้มีเรื่องราวหนักอกหนักใจไม่มีเรื่อง toxic อะไรมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์ก็อย่างที่บอกบางทีเราก็จะต้อง ปล่อยคู่ของคุณไปบ้างถึงแม้ว่าเขาจะแบบ อาจจะหัวอ่อนเขาดูอ่อนเขาเรียกว่าอะไรหัวอ่อนกับเพื่อนๆไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นคนฉลาดค่ะนะคะคู่ของคุณเป็นคนฉลาดฉลาดในเรื่องของการจัดการว่าเขาควรจะต้องแสดงตัวหรือทำตัวยังไงกับเพื่อนคนไหนเพื่อที่จะให้ได้มีในแง่ของการงานหรือ connection อะไรที่มันทำให้เกิดประโยชน์ขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้สำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ที่เป็น คนมีคู่ค่ะนะคะ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานความรักของคนที่มี ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าคนคบคนคุยนะคะคนที่มีประเด็นกันอยู่ค่ะ ในเดือนเมษายนนี้พลังงานความรักของคุณ นะคะเป็นเช่นไรนะคะ Knight of Spring Knight of Spring ก็คืออัศวินถือไม้เท้านั่นเองค่ะ Ace of Spring 8 ไม้เท้าขึ้น Six of Autumn 6 เหรียญ กบคาบเหรียญเหรียญหลุด <laughs> เหรียญหลุด โอเค แล้วก็ Strength Fortitude Strength และใบสุดท้าย Hierophant the Vicar นะคะ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรนะคะ คนมีเขาเรียกคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยใน เดือนเมษายนนี้ คุณให้ใจไปกับเรื่องงานล้วนๆ เพราะว่ามันมีงานเข้ามาค่อนข้างมากเลยนะคะ มีในเรื่องของการงานแบบหลากหลายนะคะต่อยอดแตกขยายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งคุณมักจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะแบบว่างสักเท่าไหร่เพราะเวลาของคุณค่อนข้างมีค่าแล้วก็สำคัญมากคุณรับภาระค่อนข้างหนักมากเหนื่อยมากนะคะในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณค่อนข้างเหนื่อยมากทีเดียวนะคนคบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็มักจะต้องแบบทำอะไรเพื่อคนอื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ ต้องทำอะไรเพื่อคนนู้นคนนี้เวลาใครมาขอความช่วยเหลือคุณคุณก็ ยินดีที่จะทำให้อยู่ตลอดเวลานะคะ ความรู้สึกในใจคุณตอนนี้ มันเหมือนกับ คุณเหนื่อยละคุณเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์เหลือเกินเพราะมีความรู้สึกว่าคุณเต้นแรงเต้นกายอยู่แค่คนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รู้สึก หรือว่าไม่ได้ take action เพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกดีด้วยเลยเพราะฉะนั้นคุณก็เลยเอาใจไปโฟกัสกับเรื่องงานละทีนี้ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณก็เลยมีความรู้สึกนิ่งเงียบเหมือนนักบวชเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเหมือนนักบวชนิ่งเงียบนะคะเอาเรื่องเล่าเรื่องประสบการณ์ ของตัวเองให้กับพวกเด็กๆได้รับรู้รับทราบนะมีลักษณะเหมือนกับว่าคนที่ผ่านอะไรมาเยอะๆอะไรประมาณนั้นน่ะผ่านความเจ็บปวดผ่านความเศร้าเสียใจมาเยอะแยะ ก็เลยมีความรู้สึก มั่นคงมากขึ้นอารมณ์คุณไม่วุ่นวนสักเท่าไหร่แต่ถามว่าภายในใจคุณเนี่ย คิดถึงไหมคนคนนั้นคนที่เป็นประเด็นกับคุณเนี่ยคุณก็คิดถึงนะแต่คุณเก็บสู้ที่จะแบบว่าเอาเก็บไว้ให้ลึกที่สุดเพื่อที่จะไม่ไปขุดคุยหรือไม่ไปกวนให้ตะกอนมันขึ้นมานั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูพลังงานของทางฝั่งเขาซินะคนคบคนคุยที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานของฝั่งเขาเป็นเช่นไร Wheel of Fortune ขึ้นมา Nine of Cups Five of Pentacles Chains อันนี้ก็คือไพ่ Devil นั่นเองค่ะ และ Two of Cups มีข่าวดีนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าความที่คุณนิ่งเฉย ความที่คุณเบื่อ ความที่คุณไม่ได้สนใจ ไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของความรักแล้วอ่ะ มันกลับทำให้คุณดูมีเสน่ห์ทำให้คุณดูมีออร่า มีการดึงดูดที่ดีกับคนที่คุณคบด้วย หรือคนที่คุณมีประเด็นด้วยอ่ะ Wheel of Fortune นี่เข้ามาในตัวตนของเขาเลย เขาจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เริ่มกลับไปหวนคิดถึงความสุขเดิมๆที่เคยมีกับคุณเนี่ย9ถ้วยออกมาละนะคะ เป็นความรู้สึกเหมือนกับว่า ความผูกพันหรือ ความรู้สึกดีที่เคยมีให้แก่กัน นะคะ ที่เขาแบบหลงลืมหรือไม่ได้ใส่ใจทิ้งมันไป เพราะสถานการณ์ปัจจุบันแล้วเนี่ย มันเป็น5เหรียญก็คือเหมือนกับว่าเหมือนคุณก็เลิกสนใจเลิกที่จะโฟกัสเขาอ่ะเขาก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขา โดดเดี่ยวอ่ะตัวคนคนนั้นนะที่ มีประเด็นกับคุณเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยว แล้วพอคุณให้ใจไปกับเรื่องของการงาน คุณไม่ได้โฟกัสเขาอีกต่อไปแล้วเหมือนคุณนิ่งเฉยคุณไม่แบบไม่ส่ง message หาไม่โทรหาไม่ไลน์หาไม่อะไรหาคุณเริ่มที่จะแบบ โฟกัสกับตัวเองและโฟกัสกับเรื่องงานปุ๊บมันยิ่งทำให้ ดึงดูดพลังงานเขาอะเขายิ่งมีความรู้สึกว่าอยากจะไล่ล่าคุณ อยากจะแบบ เข้าไปหาคุณนะคะอยากที่จะแบบว่าติดต่อ มาหาคุณเพราะว่าความต้องการเขามันเริ่มปะทุขึ้นมา ถึงบอกว่ายิ่งคุณนิ่งเงียบเท่าไหร่ยิ่งทำให้ เร้าใจหรือกระตุ้นอารมณ์ให้คนของคุณที่มี ประเด็นกันเนี่ยอยากจะเข้าใกล้มากขึ้นเห็นไหมไพ่หมาป่าออกล่าเหยื่อเลยนะนี่คือไพ่ Devil นั่นเองนะคะแต่ในขณะที่คุณเป็นอะไร Strength อ่ะอันนี้คือไพ่ Strength นะเทียบกับไพ่ Strength Fortitude เนี่ยไพ่ Strength คุณเป็น Strength อ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่าจัดการได้กับสัตว์ร้ายทุกอย่างนี่เป็นผึ้งนะเห็นไหมผู้หญิงคนนี้สามารถปราบผึ้งได้อยู่หมัดอ่ะแล้วผึ้งเนี่ยก็คือมันมีเหล็กในอ่ะ ตัวใหญ่ๆเหล็กในแบบ มันไม่ต่อยผู้หญิงคนนี้ก็แสดงว่าคุณเนี่ย มีอำนาจในการที่จะควบคุม สิ่งเลวร้ายหรือสิ่งสัตว์ร้ายรอบๆตัวคุณ คุณสามารถอยู่กับมันได้นะแล้วคุณก็มีวิธีการในการจัดการทำให้สัตว์ร้ายเหล่านั้นเนี่ยเชื่องก็เหมือนกันน่ะ เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นสัตว์ร้ายแล้วเขาอยากจะพุ่งเข้าไปหาคุณพอพุ่งเข้าไปหาคุณคุณจะมีวิธีในการจัดการเขาเพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะคะในเดือนเมษายนนี้ขอให้คุณแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ วางตัวแบบสวยๆนิ่งๆอย่าไล่ล่า ให้สัญชาตญาณไล่ล่าของอีกฝั่งหนึ่งกระโจนเข้าไปหาคุณนะคะ แล้วทำไมรู้ไหมคะบทสรุปมันคือ2ถ้วย ความรักความสัมพันธ์มันจะกลับมาเต็มปิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม เนี่ย แรงปรารถนามันจะแบบทะลุอ่ะมันจะทะลุอ่ะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอ๊ย ไม่ได้ละฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งละไม่งั้นเดี๋ยวเธอคนนี้หรือเขาคนนี้จะหลุดมือออกไปอ่ะเขาจะหลุดลอยไปเพราะว่าเขาดูนิ่งกับฉันมากเหลือเกินเนี่ยเห็นไหมไพ่สองถ้วยมันปรากฏขึ้นนี่คือพลังงานของเขานะเอาเรามาดูซิเอาคำของคุณทั้งคู่เป็นเช่นไรขอให้ไพ่ยูเรนัสนะคะ บอกพลังงานของ พวกคุณนะคะในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ เป็นเช่นไร ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเห็นไหม Asmetos การหมุนวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่ The Moon ขึ้นมาค่ะนะคะ ราหูมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อโครโนสเข้ามาอีกหนึ่งใบและดาวเสาร์เข้ามานะคะเสาร์กับโครโนสมันจะค่อยๆคลืบคลานมาอย่างช้าๆกลัวๆกล้าๆเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะในเมื่อคุณเริ่มที่จะนิ่งและเริ่มที่จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่า เป็น ทำตัวเป็นแม่เหล็กได้ละเขามันจะดึงดูดเขาเข้ามาความสัมพันธ์นี้จะวนเวียนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ การวนเวียนกลับเข้ามาเนี่ยนะคะมีไพ่เดอะมูนกับไพ่ดาวเสาร์เข้ามาก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะไม่ทางฝั่งคุณหรือก็ฝั่งเขาเนี่ยแหละนะคะ จะมาเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวดึงหรือเป็นตัวทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ ราหูก็เกี่ยวกับเรื่องของสังคมหรือคนรอบข้างนะคะส่วนโครโนสเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ความสัมพันธ์นี้หมุนวนเข้ามาแน่นอนแต่พอกลับเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะ บางทีเขา passion เยอะนะคุยกับคุณสองคนโอเคนะแต่พอเวลา มีผู้ใหญ่เข้ามาหรือมีเพื่อนมีอะไรดึงเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่ม ปล่อยมือจากคุณละอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเมื่อเขากลับเข้ามาต้องเป็นหน้าที่ของคุณในการที่จะทำทุกวิถีทางในการที่จะแบบ ใช้เสน่ห์หรือใช้อะไรก็แล้วแต่เพื่อดึงเขานะคะ ให้อยู่กับคุณได้นานที่สุด เนี่ย ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวสังคมหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเขาจะเป็นคนดึงเขาออกมาจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์แต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์เสียนะ เพราะว่าไพ่เดอะมูนก็คือเป็นไพ่แห่งความคลางแคลงใจเพราะมันเป็นพระจันทร์แต่ว่าการคลางแคลงใจเนี้ยมันไม่ได้ว่ามากมายหรอกนะเพราะอะไรรู้ไหมคะมันเป็นพระจันทร์เต็มดวงมันไม่ใช่พระจันทร์แหว่ง นะคะแต่ดาวเสาร์เข้ามานะคะพอดาวเสาร์เข้ามามันก็เกิดความเชื่องช้าในความสัมพันธ์นิดนึงถ้าคิดว่าอยากจะรอให้เขามา take action หรือทำอะไรให้มันแบบว่าชัดเจนขึ้นมันทำได้แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองตาม สภาวะที่เขาพอจะทำได้นะคะยังไม่ได้ว่าทำได้อย่างเต็มเปี่ยมเพราะว่ามันเกิดขึ้นใบสุดท้ายมันเป็นดาวเสาร์มันค่อนข้างที่ต้องใช้ระยะเวลานานกว่านี้นิดนึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นแล้วในเดือนเมษายนก็ถือว่าเป็นเดือนที่ ทรงตัวไปในทางที่ดีของคนคบคนคุยและความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะโอเค จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันนะคะ คนโสด วันอาทิตย์ เรื่องราวความรักของคนโสดเป็นเช่นไร มันจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาหรือไม่นะคะ คนโสดวันอาทิตย์นะคะ Three of Wands ขึ้นมาเป็นใบแรก และ Eight of Pentacles The Star Ten of Cups และ Ten of Pentacles <laughs> คนโสดนะ คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของการพบปะพูดคุยหรือการเจอในเรื่องของสังคมที่จะนำพาในเรื่องของการเงินและนำพาในเรื่องของความสุขเข้ามาหาคุณคนโสด วันอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆและสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันก็ เริ่มออกเค้ารางว่าจะไปในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินที่คุณรอคอยหรือจะเป็นในเรื่องของครอบครัวความรักความสัมพันธ์ให้มันเติมเต็มความอบอุ่นอะไรประมาณนั้นหรือจะเป็นในเรื่องของความรักของตัวคุณเองก็แล้วแต่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบปะและมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนโสดในเดือนเมษายนนี้เรามาดูพลังงานของคนที่จะเข้ามาหาคุณสิ มีคนเข้ามาหาคุณ พลังงานของคนที่เข้ามาหาคุณเป็นเช่นไร Seven of Winter 7 ดาบขึ้นมาเป็นใบแรก 4 ดาบ 5 เหรียญ Nine of Spring 9 ไม้ และ King of Winter พี่แพทย์มองว่านะคนที่เข้ามาหาคุณนี่พลังงานเขาดูด้อยกว่าคุณยังไงก็ไม่ทราบ พลังงานด้อยมากนะคะด้อยกว่าคุณมากเลยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีปัญหาในชีวิตเยอะ นะมีปัญหาในชีวิตเยอะแล้วก็ ปัญหาในเรื่องของอะไรอ่ะการงานการเอารัดการถูกเอารัดเอาเปรียบอะไรประมาณนี้หรือเป็นปัญหาในแง่ของสุขภาพร่างกายความเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเขาเป็นคนขี้เบื่อทำอะไรก็ทำได้ไม่นานจดจดจ่อหลังจากนั้นก็เหมือนกับ เลิกทำละเลิกโฟกัสละอะไรประมาณนี้ นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เป็นพลังงานที่ด้อยกว่าคุณของเขาเป็น5เหรียญของคุณเป็น10เหรียญค่อนข้างที่จะด้อยกว่ากันเยอะเขาอาจจะมามีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะมารบกวนให้คุณ มาขอความช่วยเหลือคุณในแง่ใดแง่หนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะหรือการติดต่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่มันยังไม่ได้บ่งบอกถึงพลังงานของความรักนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณใน เนี้ย ในเดือนนี้มันจะเป็นลักษณะของการโฟกัสในแง่ของการงาน อาจจะมาขอความช่วยเหลือเรื่องงานอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือมาขอความคิดหรือไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจการงานมากกว่า บทสรุปมันยังเป็น King of Winter อยู่ก็คือราชาดาบนะคะ ก็คือค่อนข้างตั้งแง่ ในแง่ของ ความรักความสัมพันธ์ ยังไม่ได้แบบโฟกัสในเรื่องของเรื่องราวของความรักสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันกับคุณในเดือนเมษายนนี้ส่วนใหญ่ก็คือเป็นในเรื่องของงาน แต่ถ้าพลังงานมันด้อยกว่าอาจารย์แพทย์ก็ไม่อยากจะให้คุณ คนโสดเนี่ยไปคบคนที่มีพลังงานด้อยกว่าคุณนะ เพราะคุณจะมีความรู้สึกเหมือนโดนดึงดูดพลังงานที่ดีไปหมด นะคะ เพราะฉะนั้นเข้ามาคบมาปฏิสัมพันธ์มาพูดคุยได้ แต่คนวันอาทิตย์มีตัวเลือกนะ เพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ว่าคุณจะคบหรือไม่เอา คุณเลือกที่จะคบก็ได้ หรือคุณเลือกที่จะไม่คบก็ได้ คนที่เข้ามาในเดือนเมษายน เพราะว่าก็ยังไม่ใช่ คนที่ตรงใจ คุณมากเท่าไหร่ มันยังมี ความด้อยบางอย่างที่มันไม่เท่าเทียมกัน ยังไม่คู่ควรกัน เพราะฉะนั้นก็คบได้คุยได้นะคะ สานสัมพันธ์ได้เป็นลักษณะของเพื่อน หรือเป็นลักษณะเพื่อนร่วมงานอะไรประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องเติบโตไปถึงขั้นความรักค่ะ เพราะดูแล้วทิศทางของมันมฤตยูขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ไพ่ราศีเมษนะคะ ไพ่โคโนสขึ้นมา ไพ่ดาวพฤหัสและไพ่ ดาวอังคารเข้ามา ดูแล้วพลังงานเป็นลักษณะของการติดต่อเพื่อผลประโยชน์ เพื่อการงาน เพื่อช่องทางทางธุรกิจ หรือเพื่อ connection อะไรมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของความรัก เพราะฉะนั้นคนโสดนะคะ พลังงานของคุณดีนะ10ถ้วยเข้ามาย้ำเตือนว่าคุณน่าจะมีความสุขอยู่ แต่เป็นลักษณะความสุขที่เติมเต็มจากคนในบ้านหรือคนในครอบครัว เพราะมีคนมากมายรายล้อมอยู่10เหรียญนะคะ การเงินคุณก็ค่อนข้างมั่นคง เพราะว่ามีเงินเข้ามาหลากหลายทาง แล้วคุณเป็นคนขยันด้วยนะคะ ไม่อดตายค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนขยัน ส่วน คนที่เข้ามาติดต่อหรือ contact เนี่ยมีเข้ามาแต่พลังงานด้อยกว่าคุณ เพราะฉะนั้นก็คบไว้คุยไว้ในฐานะเพื่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วเขาน่าจะมาขอความช่วยเหลือคุณอะไรบางอย่างเกี่ยวพันกับเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวพันกับเรื่องของ connection หรือให้คุณช่วยติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่อะไรให้ประมาณนั้นนะคะ แต่มันก็จะนำพาความปวดหัวเข้ามา คือวุ่นวายอะไรประมาณนี้มันทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอ๊ยถ้าอย่างนั้นอย่าเข้ามาเลยดีกว่า ฉันอยู่คนเดียวของฉันก็สบายดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องราวของคนโสด เพราะฉะนั้นแล้วใน period นี้นะคะ เดือนเมษายนคนโสดนะคะ ความรักยังไม่ต้องไปโฟกัสมัน เพราะคุณมีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับการเงินที่คุณหาได้จากน้ำพักน้ำแรง เพราะว่าในช่วงเดือนนี้ คนวันอาทิตย์ค่อนข้างที่จะฮอตน่าดูในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ โอเค จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ฝากถ้าชอบการอ่านไพ่สไตล์จันแพทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ช่องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้จบแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ